ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะเอา เจ้าเลื่อยยนต์ตัวนี้นะครับผม มาเลื่อยไม้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับผม ก็ไม้ก็มีค่อนข้างขนาดพอสมควรนะครับท่านผู้ชม ว่ามันจะตัดได้ไหมครับผมพอดีก็ตัดแต่กิ่งเล็กๆนะครับผม วันนี้ก็เอามาล้มไม้ยูคากันนะครับท่านผู้ชม พอดีผมว่า ถ่ายให้เห็นนะครับผมบางช็อตบางตอนเท่านั้นนะครับผมเพราะว่า ผมไม่สามารถถ่ายตอนใส่บาร์ยาวได้นะครับท่านผู้ชม จะถ่ายตอนใส่บาร์สั้นให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันนะครับผม ก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับผม ก็ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับผมว่าทำไมผมไม่ถ่าย ตอน ตัดต้นที่มันยืนอยู่นะครับผมผมไม่สามารถถ่ายได้นะครับผมเพราะว่าผมใช้บาร์ยาวนะครับผม ในการล้มไม้นะครับผม และนี่ก็คือเอามาออกงานแรกเลยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับผม กับต้นยูคานะครับผม ก็ออกงานแรกนะครับผมเพื่อที่ว่า จะซื้อของแพงนะครับผมจุดเริ่มต้นของคนเราไม่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ผมก็เริ่มต้นจากของถูกนี่แหละครับผม หารายได้นะครับผมเพื่อว่าที่จะไปเล่นของแพงกันนะครับท่านผู้ชม ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับผมบางช็อตบางตอนก็ไม่สามารถถ่ายให้ดูได้จริงๆนะครับท่านผู้ชมชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ